สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 14 สิงหาคม 2557 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,308.19 มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,304.40 และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,315.10 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,312.36 บวกขึ้นมาประมาณ 4.02 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการปรับขึ้นหลังจากยอดค้าปลีกของสหรัฐอ่อนแอลง บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐกำลังชะลอตัวลงส่งผลให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะยังไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ อย่างไรแล้วก็ดีราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบ ขณะที่สัญญาณบ่งชี้ว่าสถานการณ์ในยูเครนและอิรักลดความตึงเครียดลง และปัจจัยนี้บ่งชี้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐและสินทรัพย์เสี่ยงจะได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นักลงทุนในตลาดทองคำคาดการณ์ถึงแนวโน้มราคาทองคำในระยะใกล้ว่า ขึ้นอยู่กับแนวโน้มของเศรษฐกิจโลกที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไป และสถานการณ์ความรุนแรงจะมีความพัฒนาการไปในทิศทางใด ส่งผลให้ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกมา 0.262 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 795.597 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 1101.29 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 19.82 อ่อนตัวลง 0.03 ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ 103.13 บวกขึ้นมา 1.91 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3364 อ่อนตัวลง 0.0005 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 81.60 แข็งค่าขึ้น 0.10 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ นักลงทุนในตลาดทองคำยังจับตาดูสถานการณ์ในคาบสมุทรเกาหลีหลังจากเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธ 3 ลูกก่อนโป๊ปฟรานซิสเตรียมเสด็จเยือนกรุงโซล กระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้แถลงว่าเกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้ 3 ลูกออกจากชายฝั่งตะวันออกของประเทศในวันนี้ ก่อนสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสจะเสด็จเยือนกรุงโซลเป็นครั้งแรกในการเยือนภูมิภาคเอเชีย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงรายหนึ่งกล่าวว่าขีปนาวุธดังกล่าวถูกยิงจากแท่นในเมืองวอซัน ซึ่งเป็นเมืองท่าของเกาหลีเหนือ และอยู่ในอากาศเป็นระยะ 220 กิโลเมตร ก่อนที่จะตกลงในน่านน้ำตะวันออกของคาบสมุทรเกาหลี ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐปิดบวกในวันพุธ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวเข้าสู่แดนบวกในปีนี้อีกครั้ง หลังจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มไบโอเทคทำให้นักลงทุนไม่สนใจข้อมูลค้าปลีกที่ผิดหวัง โดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดปรับบวกขึ้น 91.26 จุด หรือว่า 0.5% S&P 500 ปรับตัวเพิ่มขึ้น 12.97 จุด หรือว่า 0.67% NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 44.88 จุด หรือว่า 1.02% ดาวโจนส์กลับเข้าสู่แดนบวกของปีนี้อีกครั้งหลังจากร่วงลงอย่างหนักในสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยดัชนีดาวโจนส์บวกขึ้น 0.45% จากต้นปี โดยหุ้นกลุ่มค้าปลีกยังคงสกัดแรงบวกของตลาด หลังจากกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยข้อมูลบ่งชี้ว่ายอดค้าปลีกของสหรัฐอ่อนแอเกินคาดในเดือนกรกฎาคม แต่อย่างไรแล้วก็ตามหุ้นทั้ง 10 กลุ่มในดัชนี S&P ปรับตัวขึ้น บางตัวจะร่วงลงจากความผิดหวังของผลประกอบการที่ลดลงก็ตาม ขณะที่ราคาทองคำภายในประเทศยังถูกกดดันจากค่าเงินบาทต่อดอลลาร์แข็งค่าต่อเนื่อง แรงหนุนจากเงินทุนไหลเข้าภูมิภาค ค่าเงินบาทแข็งค่าต่อเนื่องโดยรับแรงหนุนจากกระแสเงินทุนที่ไหลเข้าหลังจากดอลลาร์และยูโรถูกกดดันจากข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมาไม่ดีนัก โดยอัตราแลกเปลี่ยนบาทต่อดอลลาร์ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ณระดับ 31.991 ดีลเลอร์ผู้ค้าเงินกล่าวว่าเงินบาทเช้านี้อยู่ในทิศทางแข็งค่าตามสกุลเงินในภูมิภาค หลังจากข้อมูลเศรษฐกิจทั้งฝั่งสหรัฐและยุโรปออกมาไม่ดี ทำให้นักลงทุนยังคงเข้าลงทุนในตลาดเกิดใหม่ และยังสร้างโอกาสผลตอบแทนที่ดีกว่า โดยมองแนวต้านวันนี้ที่ระดับ 31.90 บาท และแนวรับที่ระดับ 32 บาท สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,305 1,297 และ 1,287 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,318 1,327 และ 1,335 กลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบแคบ ระหว่างระดับ 1,300 ถึง 1,320 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เช่นเดิม หากสามารถทะลุระดับ 1,320 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ จะมีแนวต้านถัดไปบริเวณ 1,330 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะหากหลุดระดับ 1,300 จะมีแนวรับถัดไปบริเวณ 1,290 ถึง 1,287 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำเปิดสถานะซื้อ หากราคาย่อตัวเข้าใกล้โซนระดับ 1,300 ถึงระดับ 1,297 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และตัดขาดทุนหากหลุดระดับ 1,287 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ควรพิจารณาการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาท เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ